สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ หลังจากที่ได้รับลิงก์นี้แล้วนะคะ ให้ศึกษาคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว แล้วก็กดไปที่ลิงก์ที่ 2 นะคะ ก็คือเว็บไซต์ code.org นั่นเองนะคะ เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เข้ามาเรียนในนี้หลายครั้งแล้วนะคะสำหรับของใครที่ไม่เป็นภาษาไทยนะคะ เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะคะ ในส่วนนี้ นะคะ กดที่สามเหลี่ยมด้านข้าง แล้วเลือกให้เป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้เป็นภาษาไทยแล้ว สำหรับนักเรียนนะคะ ให้เลือกในส่วน ของผึ้งตรงนี้นะคะ เป็นรูปผึ้งนะคะ เป็นบทเรียนสำหรับนักเรียนนะคะ แตะเข้าไปเลย ถ้าขึ้นอันแบบนี้มาไม่ต้องตกใจนะคะ มันสามารถใช้งานต่อได้นะคะ หรือถ้าใครไม่อยากให้มันมี เราก็แตะ กากบาทเล็กๆตรงนี้ออกได้นะคะ แต่มันไม่มีผลอะไรนะคะ มันแค่อาจจะบดบังภาพที่เรามองเฉยๆนะคะ หลังจากนั้นมาหาที่รูปปลาและรูปผึ้งนะคะ เป็นคอร์สเริ่มต้นนะคะ เป็นคอร์สแรกเลยก็คือ คอร์สที่1นะคะ แตะเข้าไปเลย สำหรับวันนี้นะคะของเรามาถึงบทเรียนที่5นะคะ บทเรียนที่5 เป็นเรื่องเขาวงกตการ debug การ debug ก็คือเหมือนเป็น สิ่งที่มันเกิดข้อผิดพลาดในการเขียนโปรแกรม อันนี้คือให้เด็กๆแก้ไขข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นในการเขียนโปรแกรมนี้นะคะ ให้ตรงกับบทที่5นะคะ แล้วเลื่อนมาเลือกวงกลมที่1เลยนะคะ แตะเข้าไปเลย หลังจากที่เราปรับหน้าจอให้เป็นแนวนอนแล้วนะคะ พอเข้ามาในหน้านี้เรากดกากบาทออกได้เลยนะคะ ตรงเข้าสู่ระบบเราไม่ต้องเข้าสู่ระบบก็ได้นะคะ เราแตะ ตรงไหนของหน้าจอก็ได้ให้มันตัวนี้มันเด้งหายไปเฉยๆนะคะ หลังจากนั้นก็กดตกลงตรงนี้นะคะ ในที่นี้นะคะ เขาจะ กำหนดลูกศรมาไว้ให้เรา แต่มันจะเป็นลูกศรที่ยังไม่ครบและยังไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือด่านนี้หรือบทนี้นะคะ เขาจะให้เด็กๆเนี่ย ทบทวนโค้ดที่เขาให้มาหรือลูกศรที่เขาให้มานะคะ แล้วแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะ มันจะมีทั้งยังไม่ครบและยังไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆอาจจะลองเริ่มดูก่อนก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาให้มา2อัน เราลองเริ่มดูก่อนก็ได้ว่ามันไปถึงตรงไหนนะคะ จากที่เขาให้มาคือลูกศรไปด้านขวามือ2อันใช่ไหมคะ ซึ่งมันยังไม่ได้ตามโจทย์ เราก็ลากมาเพิ่ม มันเป็นมุมมองในโทรศัพท์มันอาจจะดูยากหน่อยนะคะ ถ้าในคอมพิวเตอร์มันก็จะง่ายเลย ก็คือเด็กๆก็ลากมาต่อนะคะ ลากมาเติมให้ครบให้ถูกต้องนั่นเองนะคะ ก็กดเริ่มและรันดูใหม่นะคะ เท่านี้เองนะคะ เราก็กดไปต่อได้เลย อันด้านบนสีม่วงๆเราสามารถแตะกากบาทออกได้นะคะ พอมาถึงด่านที่2นะคะ เขาให้เรามา3อัน ก็คือ ไปด้านซ้าย แล้วก็ขึ้นบน ขึ้นบน แต่จากโจทย์ที่เรามองแล้วนะคะ มันจะน่าจะต้องไปด้านซ้าย2อันใช่ไหมคะ เราสามารถลากลูกศรมาแทรกได้เลยนะคะ ลากมาแทรกได้เลย ลากไปแทรกในส่วนที่เราต้องการได้นะคะ เราก็กดเริ่ม ประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้โค้ดเรามาแล้ว แต่ให้เรามาเพิ่มเติมแก้ไขนะคะ หรือหลังจากที่ทำไปจนครบนะคะ จนครบหมดเลย บทนี้จะมี บทที่ 5 นะคะ จะมีทั้งหมด 12 ด่านนะคะ หลังจากที่ทำจนครบจนขึ้นสีเขียวครบทั้ง 12 ด่านแล้วนะคะ ให้แตะตรงเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ที่ตอนแรกจะเป็นเพิ่มเติมนะคะ ให้แตะที่เพิ่มเติม แล้วเลื่อนลงมาให้เห็นบทที่ 5 นะคะ ต้องเป็นสีเขียวครบทั้ง 12 ด่านนะคะ หลังจากนั้นก็บันทึกภาพหน้าจอนะคะ บันทึกภาพหน้าจอ พิมพ์ชื่อนักเรียน แล้วส่งงานในกลุ่มตามลิงก์ด้านล่างที่คุณครูแปะไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ